Happy, happy, happy life. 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 สุขกับในวันนี้ยิ้มให้วันต่อไปโอบล้อมด้วยรักและจับมือกันไว้เพราะรักนั้นล้นใจ Happy Life กับคุณรี
ช่วง Lucky Meal สุขภาพกับราศีพบกับอาจารย์มาซารีน่ารหัส 665 ฮอร์เวิลศาสตร์ไพ่ฮินดูมหาเดวาดิเดวา เรามาดูกันซิว่าราศีใดที่จะหมดหนี้หมดสินเพราะมีโชคลาภมีบุญหนุนนำส่งมาถึงค่ะ ช่วงครัวคุณหรีดกับเมนู Pesto mayo Seafood pasta หอมอร่อย รสชาติเข้มข้นแบบฉบับญี่ปุ่นกันเลยค่ะ ช่วง Happy Tip เคล็ดลับความสุขวันเด็กวันนี้ ถือเป็นวันที่สำคัญมาก ๆ ของคุณเด็กๆทุกท่านนะคะ โดยเฉพาะเด็กในยุคดิจิทัลแบบนี้ รีดจึงอยากจะขอพาคุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ทุกท่าน หรือท่านที่เป็นผู้ปกครอง ไปทำความเข้าใจกับเด็กยุค Generation Z หรือที่เรารู้จักชื่อย่อว่า Gen Z นั่นแหละค่ะ ช่วงรู้ทันป้องกันภัยทางถนนกับปภ.แนะอุบัติเหตุทางถนนในเด็กรู้ทันป้องกันได้
ช่วง Lucky Meal สุขภาพกับราศีสนับสนุนโดย มีดตรานกเพนกวินจากสีไทย
สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ Happy Life กับคุณหรีดวันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาติ Happy Children Day นะคะ ที่จัดขึ้นในทุกๆวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคมในทุกๆปี เรามาเริ่มต้นกันตั้งแต่ช่วงแรกในรายการ Happy Life กับคุณหรีดนั่นคือช่วง Lucky Meal สุขภาพกับราศีวันนี้อยากชวนมาพบกับอาจารย์มาซารีน่ารหัส 665 ฮอร์เวอร์ศาสตร์ไพ่ฮินดูมหาเดวาดิเดวา สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
ค่ะราศีใดที่จะหมดหนี้หมดสินเพราะว่ามีโชคมีลาภมีลัคนาราศีที่บุญกำลังส่งถึง
ลัคนาราศีกรกฎนะคะ ตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคมนะคะ ชาวปูที่ถือคติว่าเดินไม่ตรงก็จริง แต่ไม่เดินถอยหลัง สัปดาห์นี้ดวงการเงินเปิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค เจ้าที่เจ้าทางเมตตาเปิดในเรื่องของลาภลอยเงินฟุกๆเสวยบุญจากสิ่งที่ทำมาจากการสวดมนต์ก็ดี จากการปฏิบัติก็ดีนะคะ บุญอานิสงส์แห่งโรงทานนี้ส่งผลให้อิทธิพลแห่งดวงชะตาพุ่งแบบฉุดไม่อยู่กันเลยทีเดียว เรียกว่าถึงเวลาฟ้าเปิดใครก็ห้ามไม่อยู่จริงๆนะคะ 2 นะคะลัคนาราศีมังกรตั้งแต่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ สัปดาห์นี้เป็นแพะนักเสี่ยงโชค ท่านจะได้จับเงินก้อนจากการเสี่ยงโชค หรือการร่วมลงทุนได้แบ่งผลกำไรส่วนต่างนะคะ จากการลงทุนเกิดผลกำไรมีโอกาสได้แบ่งส่วนแบ่งหุ้น เงินลงทุนที่คืนไปเป็นเงินก้อนใหญ่นะคะ
ค่ะ
3 ลัคนาราศีกันนะคะ ตั้งแต่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม สัปดาห์นี้ ด้วยความที่เป็นนักคิดทำอะไรมีแบบแผนจัดการจัดเรียงตัวเองได้ดี เชื่อมั่นในตนเองเป็นจังหวะเวลาที่จะได้รู้จักผู้ใหญ่จนสามารถเจรจาขอความช่วยเหลือในเรื่องการเงินได้นะคะ การแก้ไขปัญหาหนี้สินที่มีอยู่ให้เบาลงได้ ส่วนลัคนาราศีอื่นที่ไม่อยู่ในกลุ่มนี้นะคะ จะไม่มีเรื่องของโชคลาภเรื่องลอตเตอรี่ซื้อก็เฉียดเฉียดไม่รู้ติดขัดอะไรนะคะ สะดุดไปหมดจะแก้ไขยังไง เดี๋ยวอาจารย์มีเคล็ดลับดีๆนะคะ ว่าแก้ไขยังไงนะคะ เคล็ดลับนี้คือการใช้ศาสตร์โบราณของการโยนบัวนะคะ ให้เราใช้ดอกบัว 5 ดอกนะคะ ธูปนะคะ 16 ดอกนะคะ หมากพลู 5 คำนะคะ ไปที่ท่าน้ำตั้งจิตอธิษฐานนะคะ แล้วโยนบัวไปด้านหลังนะคะ อะไรที่มันติดขัดอะไรที่เราหลงลืมอะไรในสัจจวาจาที่เราหลงลืมจริงๆ ขอขมากรรมแล้วขอฝากไปกับพระแม่คงคาในครั้งนี้นะคะ แล้วเดินหน้าไปข้างหน้าไม่ต้องหันกลับไปมองข้างหลังนะคะ ศาสตร์นี้คือเรียกว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ใจในเรื่องของความรู้สึกนะคะ
เสาร์หน้าเราไปพบกับแม่มดวีนานะคะ ราศีใด หากเปิดกิจการแล้วรวยเปรี้ยง
ช่วงครัวคุณหรีด สนับสนุนโดย น้ำสลัดตราคิวพี เจเล่บิวตี้กลิ่นอาซาอิเบอร์รี่ ง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง
มาถึงสายคนรักเส้นยิ่งโดยเฉพาะวันนี้เป็นวันเด็ก เมนูวันนี้ Pesto mayo seafood pasta พาสต้าในที่นี้ของเราคือสปาเกตตี้ของโปรดของทุกคน มายองเนสสูตรญี่ปุ่นตราคิวพีก่อนทำอาหารอย่าลืม ถุงมือสำคัญมาก แล้วถุงมือต้องเป็น food grade เป็นเกรดของอาหารนะคะ สุขอนามัยนี่อันนี้ระดับ world class นะ เริ่มไปทำซอส mayo กันก่อนโหระพาลงเลย แล้วก็ตามด้วย นี่ olive oil น้ำมันมะกอกลงไป จากน้ำมันมะกอกเมล็ดทานตะวัน ตามด้วยกระเทียม ตามด้วยมะม่วงหิมพานต์ลงไป แล้วก็ตามด้วยพาเมซานชีส อิตาเลียนมาแล้วเห็นไหม เอารสชาติกันหน่อย sea salt เกลือทะเลของง่วนสุนตรามือที่หนึ่งลงไป รสชาติของซอสต้องได้ละ ตามด้วยพริกไทย ของง่วนสุนตรามือที่หนึ่งเช่นกัน พริกไทยดำมาปั่นกัน ปั่นได้เลย เอาละเรียบร้อยมา หมุนโอ้ ซอสเราสวยเลย เอาซอสออก นี่สวยเลยเส้นพาสต้าเป็นเส้นโปรดปรานของเรา เอาเกลือทะเลง่วนสุนตรามือที่หนึ่ง ลงไปก่อนรสชาติของเขาตามด้วยเส้นพาสต้าลงไป คอยให้มันยุบเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆลงไป เขาบอกเรา 7-8 นาที เราก็เอา7นาที ถ้าเขาบอกเรา 9-10 นาที เราก็เอา9นาที อีก1นาทีมาอยู่ในกระทะ มะเขือเทศลูกเล็กเราก็มาทำการล้างเสียก่อน ล้างให้สะอาดสะอ้านเลยมาทำการ หั่นมะเขือเทศด้วยมีด chef knife 6.5 ของเพนกวินรุ่นคิงสตันกรรมวิธีชุบแข็งที่ติดลบ100 องศา ice harden เอาละสปาเกตตี้ของเรามาแล้ว หน้าตาจับนิดหน่อยนี่แหละได้ละ โอเคดับไฟน้ำมันมะกอกเทลงไปนิดเดียวไม่ต้องเยอะเปิดไฟ รุนแรง มะเขือเทศลงเลย ว้าว ดูดีดูดีไปซอสเพสโต้ลง ตามด้วย มายองเนสสูตรญี่ปุ่นตราคิวพีสูตรพิเศษมากๆที่ใช้เฉพาะไข่แดงรสชาติเข้มข้นแบบฉบับญี่ปุ่นเพราะว่า QP มายองเนสใส่อะไรก็อร่อยแล้วลงไปเลยซีฟู้ดกุ้งปูและหอยแมลงภู่ตามด้วยเส้นของเรา อึบมานี่เลย แล้วเราทำการตักขึ้นเลย มาเลยโอ้โห หอมน่าทานมาก ปึ๊บ มา อึบ นี่เลย ตกแต่งเราจะเอาชีสกรอบก็ได้หรือเราเนี่ยก็ตั้งก็นี่พูดง่ายๆว่าหาอะไรกรอบๆมาใส่ลงไป Pesto mayo seafood pasta แล้วเคียงข้างมากับนี่เลยอิชิตัน green tea รสน้ำผึ้งมะนาวเปรี้ยวหวานลงตัวขวดปากกว้างปากยิ่งกว้าง ดื่มชายิ่งฟิน เมนูวันนี้ นี่นะจ๊ะ Pesto mayo seafood pasta จ้ะ
Happy Life กับคุณหรีด
ช่วง Happy Tips เคล็ดลับความสุขสนับสนุนโดย น้ำจิ้มไก่และน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมแบบหลอด
ช่วง Happy Tip เคล็ดลับความสุขวันเด็กวันนี้ ถือเป็นวันที่สำคัญมากๆของคุณเด็กๆทุกท่านนะคะ โดยเฉพาะเด็กในยุคดิจิทัลแบบนี้ รีดจึงอยากจะขอพาคุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ทุกท่าน หรือท่านที่เป็นผู้ปกครอง ไปทำความเข้าใจกับเด็กยุค Generation Z หรือที่เรารู้จักชื่อย่อว่า Gen Z นั่นแหละค่ะ เด็กยุคนี้จะเติบโตมาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย และมีความสามารถในการใช้งานทางด้านเทคโนโลยีต่างๆ เรียนรู้ได้เร็วมาก แต่สิ่งอำนวยความสะดวกเหล่านี้แหละ สามารถสร้างปัญหาและสร้างพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมให้กับเด็กยุค Gen Z ได้อย่างเนียนมาก เพราะมันจะถูกซึมซับทุกวันทุกนาที 1. ปัญหายาเสพติด ไม่ว่ายุคไหน ยาเสพติดมักจะเป็นปัญหาหลัก ที่คุณพ่อคุณแม่คุณผู้ปกครองทั้งหลาย กังวลเหลือเกินว่าลูกหลานของฉัน จะไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือเปล่า ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ต้องอบรมสั่งสอน ให้ลูกได้เข้าใจถึงอันตรายปัญหาและเจ้าบทลงโทษ ถ้าเด็กหรือลูกหลานของท่านไปยุ่งกับยาเสพติดค่ะ 2. จะเกิดพฤติกรรมก้าวร้าว เช่น พูดจาหยาบคายมาก ทำลายสิ่งของเป็นต้น 3. ไม่เชื่อฟังพ่อแม่ เป็นพฤติกรรมการต่อต้านที่เด็กมีต่อพ่อต่อแม่ เพราะว่าเด็กเนี่ยเริ่มมีความคิดและความต้องการเป็นของตัวเองมากขึ้น เพราะวันหนึ่งอยู่กับโลกโซเชียลเท่านั้น 4. เสพโซเชียลมีเดียมากจนเกินไปเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญมาก ในการใช้ชีวิตของเด็ก Gen Z เพราะการใช้เจ้าโซเชียลมีเดียมากเกินไป จึงทำให้เกิดภาวะเสพติดได้ จนส่งผลกระทบต่อร่างกายจิตใจและยังเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดโรคซึมเศร้า ความเครียดและสมาธิสั้นได้เลย จากผลสำรวจพบว่า เด็กและเยาวชนไทยติดมือถือประมาณ 30% จากประชากรเด็กทั้งหมดในประเทศ ใช้มือถือเฉลี่ยสัปดาห์ละ 35 ชั่วโมง มากกว่าสถิติโลกที่ระบุไว้ว่าไม่ควรเกินสัปดาห์ละ 16 ชั่วโมง จึงทำให้เด็กยุค Gen Z ที่มีช่วงอายุระหว่าง 8-20 ปี มีความคิดเห็นที่แตกต่างทั้งความเชื่อ ค่านิยมและทัศนคติ ที่ต่างจากยุคเบบี้บูมเมอร์หรือกลุ่มผู้สูงวัยที่มีอายุระหว่าง 54-72 อย่างสิ้นเชิง และคนยุค Generation X หรือกลุ่มคนที่มีอายุระหว่าง 38-53 ปี และยุค Generation Y คือกลุ่มคนที่มีอายุระหว่าง 21-37 ปี จนทำให้เกิดช่องว่าง คือเกิดแกปละ ที่แตกต่างระหว่างช่วงวัยแต่ละยุคขึ้น นอกจากนี้เด็กรุ่น Gen Z คือรุ่นนี้ยังเป็นเด็กที่อยู่ในยุคที่พ่อแม่ต้องออกไปทำงานทั้งคู่จึงต่างจากรุ่น Baby Boomer และรุ่น Gen X ที่อาจมีคุณพ่อออกไปทำงานท่านเดียว คุณแม่ยังอยู่ที่บ้าน จึงทำให้เด็ก Gen Z หลายๆคน ได้รับการเลี้ยงดู กลายเป็นว่าพี่เลี้ยงไปเลี้ยงแทนคนในครอบครัว หรือพี่เลี้ยงดูแลคุณหนูมากกว่าคุณพ่อคุณแม่ หรือผู้ปกครองของคุณหนูไป ดังนั้นความรักจากคุณพ่อคุณแม่เป็นสิ่งที่มีคุณค่า และเป็นที่ต้องการของคุณลูกทุกๆคน เพราะคุณพ่อคุณแม่จะมีส่วนสำคัญมากๆที่จะทำให้เด็กเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมได้ โดยคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องใช้ความรุนแรง การที่เด็กรู้สึกว่ามี significant person หรือคนสำคัญในชีวิตของเขานั้น จะทำให้เขารู้สึกว่าตัวของเขาเองมีค่าและใช้ชีวิตอย่างรู้ค่า รวมทั้งมีทางออกทุกครั้งเมื่อมีปัญหาทางจิตใจ เพราะรู้สึกว่าไอ้แหล่งพึ่งพิงคือคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองสามารถพึ่งได้ ไม่ต้องไปพึ่งสิ่งที่ไม่เหมาะสมตามโซเชียลมีเดียนั่นเอง คุณผู้ชมคะไม่ว่าจะยุคไหนสมัยใดก็ตาม แม้สังคมจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร แต่คุณพ่อคุณแม่คุณผู้ปกครอง คือตัวแปรที่สำคัญยิ่งเลยนะคะ เพราะท่านคือผู้ที่มีบทบาทและอิทธิพลต่อลูกหลานของท่านอย่างแท้จริงค่ะ ตอนนี้ต้องหันกลับมาถามคุณพ่อคุณแม่และคุณผู้ปกครองละ เราได้ให้ความรักการดูแลเอาใจใส่ แล้วให้เวลากับลูกหลานของท่านมากพอแล้วหรือยัง ช่วงรู้ทันป้องกันภัยทางถนนกับปภ.คุณผู้ชมคะคงทราบดีกันแล้วว่า เสาร์ที่2ของเดือนมกราคมทุกๆปีก็คือวันเด็กแห่งชาติ Happy Children Day อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วทราบหรือไม่คะว่าอุบัติเหตุทางถนนเป็นสาเหตุอันดับต้นๆของการเสียชีวิตในเด็กช่วงรู้ทันป้องกันภัยทางถนนกับปภ.วันนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมีคำแนะนำวิธีปฏิบัติตนเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการเดินทางให้แก่คุณเด็กๆทั้งหลายจะมีอะไรบ้างไปพบกับมิสเตอร์ปภ.
ช่วงรู้ทันป้องกันภัยทางถนนกับปภ.อุบัติเหตุทางถนนเป็นสาเหตุอันดับต้นๆของการเสียชีวิตในเด็ก เมื่อเกิดอุบัติเหตุเด็กมักมีความเสี่ยงได้รับบาดเจ็บรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตมากกว่าผู้ใหญ่ เพื่อความปลอดภัยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขอแนะนำวิธีปฏิบัติเพื่อป้องกันอุบัติเหตุทางถนนในเด็ก ดังนี้ครับ การข้ามถนนหรือเดินบนทางเท้าไม่ควรให้เด็กข้ามถนนหรืออยู่บริเวณริมถนนตามลำพัง ควรพาเด็กเดินหรือข้ามถนนโดยการอุ้มหรือจูงมือเด็กให้แน่น และข้ามถนนในบริเวณที่ปลอดภัย เช่น ทางม้าลาย สะพานลอย หรือบริเวณที่มีสัญญาณไฟข้ามถนน การโดยสารรถยนต์ควรให้เด็กเล็กนั่งเบาะนั่งนิรภัยที่เหมาะสมกับวัย เลือกใช้เบาะนั่งนิรภัยที่มีมาตรฐาน ไม่ควรให้เด็กนั่งตักหรือนั่งเบาะหน้าสำหรับเด็กโตให้คาดเข็มขัดนิรภัยอย่างถูกต้อง ทั้งนี้ให้ตรวจสอบการติดตั้งเบาะนั่งนิรภัย และการคาดเข็มขัดนิรภัยของเด็กๆก่อนออกเดินทางทุกครั้ง การโดยสารรถจักรยานยนต์ ควรให้เด็กสวมหมวกนิรภัยที่มีมาตรฐาน เลือกใช้หมวกนิรภัยขนาดที่พอดีกับศีรษะสำหรับเด็กเล็กให้ใช้ถุงเป้หรือถุงจิงโจ้ในการนำเด็กเล็กโดยสาร หากใช้ผ้าห่อตัวเด็กควรเก็บชายผ้าให้เรียบร้อยอุบัติเหตุสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา หากพ่อแม่ผู้ปกครองปฏิบัติตามคำแนะนำเหล่านี้ ก็สามารถป้องกันรวมถึงลดความรุนแรงและความสูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนนในเด็กได้นะครับ ขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุ ด้วยความห่วงใยจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ปภ.ห่วงใยความปลอดภัยคนไทยทุกคน
Happy Children Day สุขสันต์วันเด็กและสวัสดีคุณครูนะคะ และพบกัน Happy Life กับคุณหรีดวันเสาร์หน้า 7:50 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus ต้องขอขอบคุณแฟนๆรายการที่ติดตามชมรายการ Happy Life กับคุณหรีดทุกๆเช้าวันเสาร์วันนี้ต้องลาไปก่อนและสวัสดีค่ะ
Happy Life สุขกับในวันนี้ยิ้มให้วันต่อไปโอบล้อมด้วยรักและจับมือกันไว้เพราะรักนั้นล้นใจ Happy Life กับคุณรี